อันนี้ก็ลงมาจากทางด่วนโทเวนะ ตรงนี้รถก็จะติดพี่น้อง ข้างหน้านี้จะเป็นแยกดินแดง รถก็จะติดก็ลงมาจากทางด่วนมาก็มาประจบกันที่แยกดินแดงพอดีเลยพี่น้อง แยกดินแดงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทาง ดินแดงไปทางพระรามเก้า แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทาง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แต่เราก็จะมาตรงนี้ก่อนแล้วก็จะไปทางเลี้ยวขวาไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็จะติดนิดหนึ่งพี่น้อง คนก็มาทำงานกันเยอะ ช่วงวัน วันธรรมดาคนรถก็จะติด เมื่อวานเอก็มาเนาะ
หึ
เมื่อวานเอ
เออแค่มาแค่วันเดียว
วันนี้หยุดอีกแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ยุด
เป็นไง
เขาต้องมีภารกิจไปบางนาไง
อ๋อไปบางนา
เออก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ไปแล้วมั้ง
อ๋อ นึกนึกว่าหยุด
ไปตอนเก้าโมง
อ๋อ
ไม่ได้หยุด
ไปไปขับแทนใครไปไปไหนบางนา
หึ
ไปขับแทนใครบางนา
ใคร
เอหรือเอ เอไปขับแทนใครบางนา
ไม่ได้ไม่ได้ทัก
ปกติ ปกติก็ไปส่งมาส่งเนี่ย นี่พี่น้องรถติดมากเลย ถ่ายพี่น้องรับชมกันนะครับผม ก็อยู่กรุงเทพต้องทำใจรถติด นิดหนึ่ง นี่ช่วงนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว แต่ถ้าเช้าๆก็จะติดยาวเลยพี่น้อง เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ไปทำงานก็ตื่นในตีห้าไปพี่น้อง ต้องอดทนต้องต่อสู้ชีวิตของคนเรา นี่โอเคไฟเขียวแล้วพี่น้อง แล้วก็จะเลี้ยวขวาพี่น้องเส้นนี้จะเลี้ยวขวาไปทางเฮ้ยทันไหมไม่ทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ตาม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 คันนี้
ไอ้นี่มันไม่ไปอ่ะ <laughs> ถ้ามันไปเราก็ไปเหมือนกัน
โอ้ยเนาะ ยาวเลยเลยงั้น
หนึ่งนาทีกว่าๆเพราะมันเก้าสิบวินาที แป๊บเดียว
ดีดีไม่ติดเป็นร้อย
โอ้
บางทีเป็นร้อยกว่านะ
บางที มากกว่าอีกบางที
เออ
ไปเจอเอาสองร้อยกว่านู่นน่ะ
ยาวเลย
อืม
เนี่ยพี่น้องนะ เจ็ดสิบเอ็ดนาทีข้างบนสิบเก้า ก็จะมีเวลาบอกพี่น้องหกสิบห้าหกสิบสามหกสิบสี่ ก็ลดลงมาเรื่อย แล้วก็จะจะเป็นไฟ ไฟเขียว นี่เป็นแยกแยกใหญ่เลยพี่น้องแยกสี่แยกดินแดงตรงนี้ ไปไกลมากเลยตรงนี้ จากวิภาวดี ไปพระรามเก้าแล้วก็ไปอนุสาวรีย์ชัย เป็นแยกใหญ่มากเลยนะตรงนี้ สุดท้ายพี่น้องได้รับชมกันบรรยากาศในกรุงเทพช่วงเช้า เก้าโมงกว่าสิบโมง
แป๊บเดียวเห็นไหม ยี่สิบกว่าละ
ยี่ยี่สิบห้าแล้ว
เออ ยี่สิบสอง แป๊บเดียว
มอไซค์จอดข้างหน้าได้เลยแต่นี่ไม่มีตำรวจแล้วตัวเนี้ย
มีแต่ว่าพวกนี้มันจะรู้ไงว่าเดี๋ยวก็ต้องไฟเขียวละ
มีอ่ะ อ๋อโอเค
ก็เลยไปจอดรอกันก่อน
อ่าไฟเขียวแล้วไปเนาะ
เพราะมันไม่มีรถทางตรงจากทางด้านนี้มามาทางด้านนี้ไม่มี
ไปแล้ว อ๋อ
มันลงอุโมงค์กันหมด
เออใช่ลงอุโมงค์เนาะแล้วก็ไม่ติดเนาะเออใช่อ๋ออุโมงค์ตัวนี้เนาะ
อืมใช่
เออผมก็ลืมดูว่ามันมีอุโมงค์ด้วย
ไม่วิ่งตรงไปไม่ได้เพราะไม่งั้นไอ้พวกมอไซค์ไม่ก้าวที่จะไปอยู่ทางด้านของ
มอเตอร์ไซค์ก็ลงได้นะอุโมงค์
ลงได้
เออลงได้ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพี่น้องตรงไป เดี๋ยวมันจะถ่ายให้เห็นอนุสาวรีย์ชัย
รถของมหานี่เป็นเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
ออโต้
ผมว่า ชอบเกียร์ออโต้มากเอ้ยเกียร์ธรรมดามากกว่า
อ่ะ
อืม
เกียร์ธรรมดาผมขับไม่เป็นเกียร์ออโต้สบายเหยียบอย่างเดียวเลย
อืม ควรจะต้องขับให้เป็นทั้งสองอย่าง มันก็เป็นผลดีกับเราเองนะ แต่หมายถึงว่าชอบ เกียร์ธรรมดามากกว่า
โอเคพี่น้องนี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพี่น้อง ยืนอยู่นะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะเป็นวงเวียน มา ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนเลยเนาะ เอาเป็นนั่นไปก่อนเขาดิ อ๋อติดไฟแดงอีก
นั่นไง
<laughs> ตายก่อน
บางจังหวะบางที
<laughs> จังหวะพอเนื้อเอา
มันเป็นบางจังหวะ บางครั้งบางทีก็ไม่ติด
ถ่ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย
เอาเลย
นี่นี่ครับพี่น้องเนี่ยผมถ่ายให้เห็น
จะได้เห็นชัดๆเอา
โอเค ลงลงใน YouTube ให้พี่น้องได้รับชมกัน
อืม
โอเคขอบคุณมากพี่วินัย
แล้วที่เป็นเสาขึ้นมานั่นคือสัญลักษณ์ของเป็นรูปรูปรูปอะไร รูปดาบปลายปืน
แบบไฟปืนนะ
อืม
นี่ก็มาติดไฟแดงที่อนุสาวรีย์ชัยพอดีเลยพี่น้อง จะเป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนี้ กลางใจเมืองกรุงเทพอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วผ่านไปแล้วพี่น้อง โอเค ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้น ราชวิถีไปน้องเส้นนี้
อืม
เส้นตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาล โรงพยาบาลเยอะมากเส้นนี้ ซ้ายมือโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลราชวิถี
ราชวิถีโรงพยาบาลหญิง
อ๋อโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลหญิง แล้วก็สถาบัน อะไรวะนะสถาบันโรคโรคผิวหนัง สถาบันโรคผิวหนัง
แล้วก็โรงพยาบาลเด็ก
อ๋อแล้วก็มีโรงพยาบาลเด็ก
อยู่ติดติดเลยเลยไปนิดเดียวโรงพยาบาลเด็กติดกันเลย
อ๋อแต่นี้โรงพยาบาลเยอะมากพี่น้องตรงนี้
อืม
ถนนราชวิถีเนี่ย โรงพยาบาลทหารตั้งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
หืม
ขวาขวามือเออมงกุฎอ่ะ
มงกุฎ อ่า
นี่ขวามือนะ
ใช่ใช่
อ๋อ ก็ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลมงกุฎโรงพยาบาลทหาร เนี่ย เส้นนี้มีเส้นนี้มีแต่โรงพยาบาลนั่นเลยพี่น้อง เส้นนี้ เป็นเส้นหลักสมัย สมัยเก่าก่อนสมัยนานมาแล้ว สถาบันราชินี
เนี่ยโรงพยาบาลเด็กเนี่ย
นี่ส ส สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ
เนี่ยมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเห็นป่ะเนี่ย
มหาราชินี มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก โอเคก็ขอขอบคุณมากพี่น้องอันนี้ก็เอ้ยขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาล
เนี่ย เนี่ยมงกุฎ โรงพยาบาลมงกุฎ
โรงพยาบาลมงกุฎครับผม โรงพยาบาลมงกุฎเก้าครับผมโรงพยาบาลของทหาร ขวามือฝั่งนี้ โอเคก็จะปิดคลิปแค่นี้พี่น้อง ก็ ขอให้ ใครติดตามรับชมขอมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับผมขอบคุณจากช่องมหา ชาแนลครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ